สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่องน้องปุ๊กฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Cookie Run Kingdom ซึ่งผมมีเพชรพันหนึ่ง พันแปดร้อยเอ็ด แต่เรายังไม่มีคุกกี้ตัวนั้นใช่ไหม อ่ะโอเคยัง เออเออใช่สุ่ม คุกกี้นักดนตรี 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 ดนตรี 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 โอ้ นักดนตรี นักดนตรี ดนตรี แหล่ เฮ้ยได้ไปแล้ว คุกกี้นักดนตรี epic คุกกี้นักดนตรี epic epic super epic ก็ได้เออ super epic ไม่ได้ ไม่ เพิ่มอัตราคืออะไรอ่ะ โหมีเพชรแค่หนึ่งอัน โอเคยังไม่มี เดี๋ยวสำรวจโลกสัก แป๊บหนึ่ง ต้องเข้าทีม รับสมบัติมาเหรอ ช่วยเก็บของ มีสมบัติอยู่ กด คุกกี้มีพลังชีวิตต่ำสุดที่หนึ่ง ป้องกันจากมือป้องกันเมื่ออยู่ในสภาเราเรียนสองวินาทีสองวินาทีเองเหรอ อันนี้คือ ก็ไม่รู้ว่าอ้าวมันใส่ได้แค่เนี้ยแง่ ไม่เป็นไร ทีมแนะนำ ทีมแนะนำก็เหมือนเดิม มา ตามมือคอร์สออกร้อง เออ เดี๋ยวไป โอ้โห โอ้ โอเค เฮ้ยตกใจ ตกใจตอนนี้มันมาอย่างความเป็นแสง นี่โดนไป โดนโดน ปับ หมด แฟนแฟนเวลาเดินมาดูไม่เหมือนคุกกี้รสซอฟต์พีแบบเดิมเลย <laughs> นั่นสิกลับมาเป็นแบบเดิมเถอะแบบแบบเดิม งั้นมีอะไรก็เอามาเอามาให้หมด ถ้ามีมีชีวิตชีวากันจริง เป็นดีจังข้านึกชื่อออกแล้วข้าชื่อคุกกี้เซนลิลลี่ ว้าวความทรงจำทั้งหมดกลับมาแล้วเหรอ ยังหรอก ข้าตระเวนไปทั่วป่าเพื่อตามหาร่องรอย ของความทรงจำ ทั่วทั้งป่าเลยเหรอ ถ้างั้นช่วยพวกเราหน่อยได้ไหม เห็นเจ้าตัวที่ถือค้อนครีมช็อกโก้ใหญ่ๆบ้างไหม ฮะ ครีมช็อกโก้ใหญ่ๆ เออ นี่นี่หมายถึงไอ้นี่หรือเปล่า นี่นะขอบคุณมากคุกกี้เซน ความจำดีจริงๆ ถ้าได้เป็นเพื่อนกันก็คงดี โทษทีนะ ข้าต้องออกตามหาความทรงจำด้วยตัวเอง ไว้พบกันหมับ พบกันหมับ พบกันใหม่ เมื่อกี้ที่บอกหมายถึงตัวนี้หรือเปล่า
มีอะไรหายไปจากกระเป๋าเธอใช่ไหมะ
ไม่ได้ใส่กระเป๋านะ ไม่ได้ใส่กระเป๋านะ อสุรกายเค้ก เค้ก เดี๋ยวกันนะ เพชร เพชรสามร้อยเย่ อ่ะ เริ่มเล่นโดยที่ไม่สนโลก ซอเบตเอ้ยคนนี้ได้ซอเบต ทำไมได้ซอเบตกันเยอะจัง ปัญหาคือทำไมคุกกี้ บี ที เอส ทุกตัวมันต้องอยู่ข้างหลังสุด ปัง แค่ไม่กี่วิก็เสร็จแล้วอะ โอเค ปรับ ปรับ โดนไม่กี่ทีก็เสร็จเรียบร้อย มือค้อนออกมา อะไรกัน เอ๊ะเพื่อกันนี้นะเหมือนได้รับการฝึกฝนมา ทุกคนระวัง บอส แทแดมแทแดมแทแดมแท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 แดมแทแดมแทแดมบ๊ายบาย คุกกี้เค้ก ไม่ใช่คุกกี้เค้ก ชื่ออะไรล่ะ ลืม ท็อปปิ้ง ตกใจเสียง ติดตั้ง เกรด อัปเกรดอีก โอเค เยลลี่แอปเปิลทำ ขั้นดี อ่ะ ออกไปก่อน เดินเดินเดินเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอตั้งค่าทีแป๊บหนึ่ง ตาดาดันตัด โลโก้สองประเทศ โดนสองประเภท
เอื้อนหยุดได้ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูข้อมูลแป๊บนึง โอเค อันนี้เรามีเยอะ อัตโนมัติ max up up
อะไรขึ้น
โอเค ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย stage สองถึงสิบ โอเค พลังแห่งท้องทะเล มา เตรียมพร้อมละ เฮ้ย โอเค
โอเค
โอ้โหหมึก ตะดันตันตรานตรานตราน ผ่านภายในหนึ่งวิ ตื่น ตอนนี้เราเจอแฝดหนึ่ง <laughs> คู่แฝดกันเลยสองคนเนี้ย สองตัวเนี้ยคู่แฝดกันเลย เปิบ ทุกตัวตายภายในหนึ่งวิ ไม่ต้องทำอะไรเลยยกเว้นตอนท้าย นะ ใกล้ละ ใกล้จะถึง ใกล้จะถึงแฝดละ หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน เจอกับเพื่อนเราหน่อย แฝดกันเลย เป็นแฝดกันเลย จริง ชนะง่ายจริง ตาดาดามตาดาดาม เอ้า <laughs> เดี๋ยวยังกลับไปอีกเหรอ เนินมังกร โอเค เดี๋ยว สู้กันไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเปิด skin การสุ่ม skin มันจะมีการสุ่ม skin อยู่ ซึ่ง skin แต่ละอันนี่คือ อ่ะ เออ บอก skin แต่ละอันก็สวยนะ แล้วจะทำมือทำไมเนี่ย โอ้ รอให้เสร็จเลย เรือรถไม่เป็นไร มีคุกกี้ตัวนั้นอยู่ คุกกี้ ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ อ่ะ รอกันแบบ <laughs> มาละ หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน บ๊ายบาย ตืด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 
คืออะไรเหรอ
อ่ะ และด่านนี้ละครับ จะเป็นด่านที่จะต้องไปเปิด skin แต่มันต้องทำ quest ก่อน มั้ง ไม่รู้ ปัง ปัง ลองปรับแบบปกติ ช้านิดนึง โอเค ถึงละ ลาลาลา ลาลาลา โอเค
ทำได้แล้ว
อ่ะ อ่ะ นี่ไง ที่นี่อะไรล่ะที่ฉันเปิดห้องเสื้อ ถ้าจะมีคุกกี้มากมายสนใจแฟชั่นนะ อยากจะได้ตัดชุดเท่ๆ ให้คุกกี้ได้ใส่ จะต้องตัดชุดที่เหมาะ กับกลิ่น รสชาติ ผิวสัมผัส แล้วก็ระดับความสุขของคุกกี้ ตามที่ได้เรียนมาจาก อาจารย์อาจารย์ เชลเจ คุกกี้รสสมองบลัง เอ้ย รสมองบลัง มาละ เปิดห้องเสื้อกัน ส่งยายบิลลี่หวัดไปห้าอัน ฮะ แยมเยลลี่หวานเหรอ ห้าอัน ว่างั้น คือ ฮะ อืม อืม แยมเยลลี่หวานไปห้าอัน โอเค นี่ เตรียมตัวเปิดห้องเสื้อ เย้ เปิดห้องเสื้อไหนดูสิ อ่ะ เข้าไปเลย นี่ครับทุกคนมันจะมีให้สุ่ม นี่สุ่มหนึ่งครั้ง ตึงตื้อดึง อืม อ๋อ ตัดอันนี้ดีกว่า ชอบแชบชอบแชบชอบชอบแชบชอบชอบแชบแชบแชบชอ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 บแชบแชบแชบ เปิดเรียบร้อยตัวที่ไหนก็มานั่นก็คือ คือ สุภาพบุรุษ ขออีกตัวหนึ่ง อันนี้ตัวนี้มียังอ่ะ อ๋อ ดูตรงนี้ได้ โอเค โหแต่ละตัว เฮ้ย ตัวนี้น่ารักอ่ะ อยากได้ อยากได้ อ๋อ นี่ไง skin อ่ะ ใส่ เป็นแร ความสัมพันธ์ของ skin การเต้นรำ แล้วก็อะไรต่างๆ เอ้า ต้องกดดูเหรอ โอเค ไหนขอดูคุกกี้ตัวนั้นหน่อย นี่หวัดดี อายคุยกันสิ <laughs> เดี๋ยวผมว่าจะตั้งโซนใหม่แล้วกันนะ ก็เอาเป็นโซนตรงนี้ดีไหมอ่ะ เดี๋ยวนี้ดี สี่อันก็น่าจะพอดี โห อ่ะ ใช้เร่งความเร็วแล้วกัน ตึมเติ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 ม เอาตรงไหนดี โอ้ย ออกก่อน โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เอาปกติ อันนี้เหรอ ปกติถือไม้กระทาด โอ้โห ห้านาที ตาดาม เก็บเรียบร้อย เก็บวัชพืช กลักน้ำตาล สวัสดีครับ คุกกี้บาร์เทนเดอร์ เดวิล ชักเกอร์ โอเค เฮ้ย วาร์ปมาจากไหน <laughs> ตกใจ หลบ เดี๋ยว หลบออกไปก่อน เดี๋ยวจะตั้งสถานที่ใหม่นะ โห เดี๋ยวจะเป็นโซนของ บี ที เอส ทั้งหมดเลย โอ้โห อ่ะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวมันแทบจะไม่พอเลย เดี๋ยวก่อน เอานี้ไว้ไหนดีอะ เอาไว้กลางอันนี้เลยไหม ดีไหม คุกกี้ผ่านได้ใช่ไหม จะผ่านได้แล้วมั้ง อ่ะ ตึบ โอ้โห มัน อ่ะ ตาลูกเจี๊ยบ แล้วก็เอานี้มาไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเนี่ย ขอย้ายสถานที่ดีกว่า แก้ไขใช่ไหม โอเค เอานี้ อ่ะ ตรงนี้เลย โอเคมัน ตื้อดึง แล้วก็มันก็จะมีโซนใหม่ของอันนี้อีก <gasps> โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ที่มันจะแทบไม่พอแล้ว กระเบื้องแสนวิบวับ โต๊ะ โอเค เอเท เตโร ลิมิเต็ด อ่ะ วางไปแล้ว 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 เอ้ย เดี๋ยวนะ หอนาฬิกานี่เราตั้งไปยัง ยัง แต่ แต่ทุกคนอย่าหวังเลย เพราะที่มันไม่พอเหมือนเดิม อ่ะ เรามาจำกัด จำกัด กำจัด พวกนี้กัน ลบหน่อย ปุ๊บ กับ กำจัดต้นอะไรต่างๆ ฮึบ อ่ะ อ๋อ นี่ไม่ใช่ อืมแค่ไม่กี่ กี่วิก็อันนี้แล้วอะ เนินมังกร สิบครั้งเลยเหรอ อ่ะ โอ้โห ต้องเอาสองอันนี้ไปก่อน โห แทบไม่พอแล้วจะละ ทำให้พรเป็นจริง เฮ้ เฮ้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  เฮ้ เฮ้ ตาตา ตา ตาตาตา ตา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 สกุกี้ถึงเลเวลสอง เลเวลหนึ่งอยู่ อยู่ไปแล้วเมื่อกี้เราจะทำอะไรนะ อ๋อ นี่แหละ เติร์ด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  ไม่ได้ เกี่ยวของ เปียโน dark choco ตั้งเลย ตั้งไปไหนดี โห เปียโนอย่างเล็ก ปิดด้าน โหเปียโนคือเล็กมากอะ อ่ะ อันนี้มันคน ไม่ใช่ดิ อันนี้มันได้ไหมอะ อะไรที่มันเป็นรสช็อกโก้ นี่ <laughs> ไม่น่าใช่ โอเค ก็คืออันนี้ผมยังไม่มีโคเก้เลย อันนี้ก็ยังไม่มี แต่จะว่าไปนะ ไม่มีใครมานั้นเลยเหรอ เจี๊ยบ <laughs> ตายากเกินไปไหม ปัญหาก็คือ ทำไมมารุมล้อมอะไรตรงนี้ที่เอ่ยก็มี เนี่ย ตรงเนี้ยนางฟ้าทะเลยังไปตรงนู้นเลย โอเค ทุกคนทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมคะ แต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Number Future แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย แต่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  บาย